ถ้าเราไม่หมุนล้อช่วยแรงมาอยู่ศูนย์ใต้บน อ่า เวลาเวลาเราถอด เราจะเอา เราจะหมุน อ่า พอสมดุลมาด้านนี้ใช่ไหม อ่า ประกับก้านสูบมันจะมางัดอยู่ตรงร่องนี้ มันจะมาล็อกงัดอยู่ร่องนี้ มันจะไม่ออก แล้วมันจะตีนจะงัดกันอยู่นะครับ พอเรามาหมุนไปอยู่ศูนย์ใต้บนปุ๊บ เห็นไหม ประกับก้านสูบมันก็จะไปทางนู้นละนะถ้าเราหมุนลงมาเห็นไหมประกับก้านสูบมันก็จะมาล็อก เห็นไหมครับ เนี่ยมันจะมาล็อกอยู่ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องหมุนไปอยู่ศูนย์ใต้บน อ่า เดี๋ยวเราตีออกเลย เอาปินล็อกออกย่างนี้ปินล็อกออกก่อนครับ ปินล็อกถอดโบนเบอร์สิบสองออกก่อน โอ้ รุนแรงมาก รุนแรงมากครับ
ได้แล้วเนี่ย
นี่กำลัง เอ่อ ถ่ายทอดสดอยู่นะเนี่ย อ่า นี่กำลังอัดวิดีโออยู่เลยเนี่ยประแจหลุดมือเลยนะครับ อ่า ทีนี้ ทีนี้เราจะตีตัวบนออกก่อน แล้วค่อยมาตีตัวล่างนะครับ โดยเราเอาไปเอาไปเอาแท่งทองเหลืองมา แท่งทองเหลืองกับค้อน อ่า เวลาเราตีให้มันอยู่ center ตรงนี้นะ เห็นไหม center center ตรงนี้ อ่า แต่เราจะเอาตัวบนออกก่อน นี่ลักษณะนี้นะครับ เราค้อนตีออก อ่า ให้เพื่อนมาช่วยคนนึงมามาคอยประคองไว้
จับมันนะ
มาช่วยจับให้เพื่อนหน่อย
ให้มันอยู่แบบนี้นะ แต่ให้มันอยู่แบบนั้นนะ
ระวังนะ ค่อยๆ ค่อยๆตีทีละนิดทีละนิด
อย่าให้มันหมุนนะ
อ่า หลุดแล้วค่อยๆประคองออกมา ระวังระวังมือครับ ระวังมือ
เนี่ยวางตัวนี้
ถุงมือยังไม่มี
อ่ะตัวนี้
อ่า ตัวตัวล่างจับประคองไว้
ลงมานะ อย่าให้หมุนนะ หมุนกลับมาฝั่งด้านนั้นฝั่งนี้ฝั่งนี้ ใช่ เออประมาณนั้นแหละเออประมาณนี้อย่าให้หมุนนะ เดี๋ยว
ต่อไปก็ถอด พอลูกเบี้ยว เห็นไหมครับ มีโบนเบอร์สิบสองสองตัว ถ้ามันไม่ตรงอย่างนี้ประแจเข้าไม่ได้ก็หมุน รอเชื้อแรงช่วย อ่า เก็บ เก็บพอสมดุลก่อน เก็บพอสมดุลก่อนครับ